สวัสดีทุกคนมัดจุกคูทุกคนเด้อลาบังไทยตั้งประเทศพี่น้องเอ้ยเอาไว้อยู่ใช้มูอเพื่อนมัดทุกคูทุขุมนะวันนี้เราจะมากินข้าวนะอาหารแบบแซ่ฉะอาหารบ้านเฮ่าหนึ่งอาหารยังไงเป๊ะอันกระปูอันกระปูวะจ้าก้าอะไรมาเลยยังท่านนี้ยัมาไว้นี่ ปูขายเฮกกะทิเด้อปูขายของเฮกกะทินี่นแฉบพี่น้องเลยแบบนี้ปะนี่ครับ ครัเป็นเก็บแ๊กนี่กระพูหิดกะทิตัวนี้แบบเขาแกะออกมาตันนี้มันเด้ออันนี้หิดกะทิฮะไอเน่เคยกินคอมเมนต์มาเด้อเอาลูกผาอล้วก็ใส่ติดตามไปดำมาบ้างทีเข้าบางพี่น้องนี่กะทิแอบมแบเลย Hãy ah, subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn

Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn tham subscribe nó kênh Ghiền <coughs> à, Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn 是是。<laughs> ข้างจามอาก็ตามมาแล้วน้ไปเขาเขเขาเขาเป็นอเป็ใส่เขาบงเขาตาบ่กม เปล่าเข้าว okay, ่ชจะคำมือพอพเปอเปข้าว e anyway> ่ชจะคำมือเออเป็นไงด้วยยังกินยายังงดีมนบอกอหกันเนอมียา นําน้องก่อนขึ้นนําขอก่อนเอาให้บ่ให้เอาเอากินได้เด้อนานะหาเค่งมีมารยาทแมอือ น้องคนเอาไม่มาจะจับเปิบนี่ยังกระยาหันคอก่อนหันมีมยยันละเยต้องเอาเกียรติกันหาเลียน้องก็ต้องเกียรติกันอ้าวสุดพลนคลิปนี้เป็นมันธนีนเล้อย่าลืมฝากกดไลค์แชร์ติดตามได้นะไปกินจะทำยัง

เ่า้อมฝากกดไลา์กดลชก์สรดตามเป็น6ตัวยทุกคนอย่าลืงปากกดไล์กแชร์เป็น6ตัที่เดเพื่องจะาเห็ดเพื่องเปไข่เห็ดเพื่อง,องผสมกันเลย <c oughs>